ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้รายการ VRShow จะมา cover เพลง
ผมไม่อยาก ผมไม่อยากร้องกับมันครับ
อ๋อผมรู้แล้วครับ
จะมา cover
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ไม่ทราบว่าเพลงนี้ใครร้องเหรอครับ
ฟังกันครับพอ
อ้าวสร้างงั้นเหรอ
สิงโต เอาละ สาม
มอง
เอาไม่เล่นอ่ะ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยไปในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว
ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจต้องหนาวสั่น
ลืมเล่น ลืมเล่น อยากอยู่ดูแลเธอฝันดี
ใจรู้ดีคงหมดเวลาของฉัน
อยากอยู่กับเธอนานนาน
แต่คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อ
สาม
แต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อย่าได้ยินคำว่ารัก การบอกลาจากคนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ก็เพราะว่าคืนนี้
ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันลาย
แต่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอข้างฉัน
โย โย นาฬิกาคงไม่บอกคืนและวัน
โลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดี
แต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน
อยากอยู่กับเธออีกนานนานนาน
แต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน ใจของฉันบอก ให้อยู่กับเธอต่อ
ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยดีไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้
อย่าได้ยินคำว่ารักบอกบอกใครไฟฝนบนฟ้าคงรู้ดี
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่กับเธอ
พอเลยครับ
โอ้ยเสียงเสียงคนไทยเพราะมากเลยฮะเสียงอุ๊กอะฮะ
เหมือน เหมือนจะล่มนะฮะหันหันดูตากล้องหน่อยฮะ
อ๋อตากล้องนะฮะอ่าตากล้องคนนี้นะฮะอ่า อ่าฮะกลับไปคนร้องเหมือนเดิมนะฮะ
ครับพ่อ ครับ
อย่าเพิ่งปิดรายการสิฮะพูดอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับเงยหน้าขึ้นมา
ก็ กดไลค์กันดีกว่าเอ้ยกด dislike กันดีกว่ากดไลค์นะฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นนะฮะ channel นี้กดไลค์ทุกคลิปนะฮะ
คน หลงคีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ